ก็ มีคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะเดินออกมาเป็นคนแรกนะครับ คุณแพทองธารชินวัตรนะครับ แล้วก็มีคุณเอมนะครับ เดินออกมาเป็นคนที่สองแล้วก็ทางด้านคุณหญิงพจมานนะครับเป็นคนที่สาม
ซูมไม่ถึงอ่ะ
พี่ก็ไม่
พร้อมกับทางด้านทนายความนะครับ เดินตามออกมานะครับ
มี นี่ไงครอบครัวไง
ทั้งหมด 5 คนนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาของสัมภาระส่วนตัวก่อนนะครับ โดยมีทางด้านคุณหญิงพจมานนะครับ เดินอยู่ตรงกลาง
สวัสดีคุณผู้ชม Reporter
คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม Dailynews Online นะคะเดี๋ยวอีกสัก
ยืน
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมทางฝั่งของครอบครัวชินวัตรนะคะนำโดยทางฝั่งของคุณหญิงพจมานนะคะคุณผู้ชมได้ โดยนะคะคุณผู้ชมในส่วนของ
คุณป้าอย่าเข้าไปแทรกนะคุณป้าขยับก่อน
คุณหญิงพจมานนะคะคุณผู้ชมได้เดินทางออกมาแล้วนะคะหลังจากที่เยี่ยมคุณทักษิณประมาณ1ชั่วโมงนิดๆนะคะคุณผู้ชมโดยทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมนำมานะคะเมื่อสักครู่นะคะก็ได้มีรายงานนะคะว่าทางฝั่งของ
นะครับเดี๋ยว ทางด้าน
คุณหญิงพจมานพร้อมด้วยคุณเอมปินทองทานะคุณผู้ชมและคุณ อุ้งอิงนะคะแพทองธารนะคุณผู้ชมได้ออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชม
โดยเข้าไปทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะครับพร้อมกับ
ในเรือนจำ
ความ
อยู่ตรงนี้
ชินวัตร ที่ ตั้งแต่คดีมาตรา 112 นะครับ แล้วก็คดีสองฎีกาก็จะเป็นทนายคนเดียวกัน
ตอนนี้ก็มีรายชื่อผู้ที่เยี่ยมญาตินะคะคุณผู้ชมทั้งคุณหญิงพจมานป้อมเพชร
จำของเองครับ
คุณแพทองธารชินวัตรค่ะแล้วก็รวมไปถึงคุณ
แล้วก็การเข้าเยี่ยมนะครับ
พินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์นะคะ
ก็จะเป็นไปตามระเบียบของทางด้านเรือนจำนะครับ
เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
คนในวันนี้ที่มาเยี่ยมแล้วก็มาพร้อมกับคุณแม่นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมจะให้สัมภาษณ์สั้นๆกับทางสื่อมวลชนเดี๋ยวติดตามกันนะคะตอนนี้กำลังอยู่ใน
ไม่สามารถที่จะ
โดยเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับคุณผู้ชมจะมีการให้สัมภาษณ์นะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่า
ขั้นตอนของการ เอาเข้าของคุณผู้ชม
ก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการเก็บนะคะในส่วนของข้าวของส่วนตัว
บริเวณด้านใน ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีโดยประมาณนะคุณผู้ชมเพราะ
ต่างๆนะคุณผู้ชม
จะได้ไปถึงก็ 45พอดี
ว่าเข้าไปตั้งแต่ 10 โมง น่าจะได้เริ่มช่วง 10 โมงประมาณก็ 1ชั่วโมงเพราะว่ามาถึงตอน
ครบ 1ชั่วโมงพอดีนะครับ
9:42 ตอนนี้ 9:47 แล้วใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงใน 10:47 ขออภัยคุณผู้ชมก็ประมาณ1ชั่วโมง ที่ใช้เวลาที่ด้านในนะคะ ว่า ช่วง1ชั่วโมงที่เข้าไปด้านในนี้ต้องบอกว่ามีเยอะตามกระบวนการ ต่างๆด้วย การให้สัมภาษณ์ของคุณแพทองธารครั้งแรกหลังจากเยี่ยมคุณทักษิณที่บริเวณด้านในเรือนจำนะคะคุณผู้ชมศาลฎีกาเนี่ยมีการสั่ง บังคับโทษนะคะ1 ปีก็เดี๋ยวรอติดตามเพราะว่าเรื่องของเกณฑ์การพักโทษต่างๆคุณทักษิณเองเนี่ยก็ เรียกได้ว่าอายุเกินในส่วนของ เรียกได้ว่าเข้าเกณฑ์สำหรับผู้ที่ จะได้รับการพักโทษนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องดูในเรื่องของการ ตามกฎของทางราชทัณฑ์ต่างๆที่มีการประกาศออกมาตามตัวบทกฎหมายนะคะก็มีช่องทาง ที่หลากหลายนะคะคุณผู้ชมหลังจากนี้ที่ มีการคาดคะเนแล้วก็มีการมองว่าอาจจะไม่ต้อง อยู่ในเรือนจำถึง1 ปีนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันนะคะคุณผู้ชม
มองเห็นปะ
เห็น จะเข้าก็ตรวจจะออกก็ตรวจ ลุมนะขออย่าลุมนะให้เขาดูหน่อยอย่าลุม สีสูสี สูสีสวย
ด้านนอกแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้ว
มาแล้วปะ
ฝากกดติดตามสดไทยรัฐเราหน่อยนะครับ เราดูในช่องทางของ นะฮะสดไทยรัฐตอนนี้
พี่เนทเขาไม่ได้เปลี่ยนเลขเนาะ
ไม่เดินตัดหน้ากล้องแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ในส่วนของทางฝั่งของคุณหญิงพจมานนะคุณผู้ชมนำด้วยทางฝั่งของคุณเอมปินทองทานะคะคุณผู้ชมคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะคะแล้วก็ทนายวิญญัตินะคะคุณผู้ชมจะมีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะแต่คาดนะคะคุณผู้ชมว่าคนที่จะออกมาให้สัมภาษณ์นะคะน่าจะ
ช่วง9 โมงค่ะ
พี่จะไปฝั่งไหน
5 นาฬิกานะคะคุณผู้ชมก็สามารถ เข้าไป ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องมีการ ยื่นเอกสารในการขอใบอนุญาตต่างๆก่อนนะคะคุณผู้ชมที่จะสามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้ก็จะเห็นว่าบรรยากาศในช่วงเช้าตอน
เดินอ้อมนะฮะใครจะเดินเนี่ยเดินอ้อมเลยนะครับเดี๋ยวจังหวะ เด็ดชอบมากับอะไรแบบนี้
ครับ
ฟังนักข่าว
ไปนะฮะอย่าเดินตัดหน้ากล้องนะครับ
อะไรแล้ว
ไหลอยู่ไหลอยู่
ใช่เสียงจากพี่แซคว่าพี่แซคพูดเสียงดังมาก
สวัสดีทุกคนนะครับที่รับชมอยู่นะฮะผ่านทางช่องทางของ ไทยรัฐสดไทยรัฐของเรานะครับ
<laughs>
อย่าลืมนะทุกคนครับเข้ามาในบ้านแดงแล้วพิมพ์เข้ามาเลยนะครับ หนึ่งคำถามเมื่อวานนี้ แซคเป็นอะไรกับสมบัติทองย้อยไม่ได้เป็นอะไรครับไม่ได้เป็นอะไรกับคุณสมบัตินะครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรกับคุณสมบัตินะฮะ
ลงแล้วเหรอ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะครับ
ขอนิดนึง
แค่นามสกุลเหมือนกันเฉยๆคุณพี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะ 2,200 คนนะครับเราอยู่กันที่บริเวณหน้าเรือนจำนะครับคลองเปรมครับและตอนนี้ทางคุณหญิงพจมานทางคุณอุ๊งอิ๊งทางคุณเอม
อันนี้นะคุณผู้ชมเป็นในส่วนของบรรยากาศสื่อมวลชนนะคะที่มา จับตานะครับคุณผู้ชมในครั้งนี้ได้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่จะ น่าจะใกล้แล้วปะ
มารับนะคะลูกสาวคนเล็ก
กำลังรอที่จะมีการประสานออกมาแล้ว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  ออกมาแล้วใช่ไหมฮะออกมาแล้วนะครับ
ไหนครับพี่แจ๊ค
ครับ
ฉันไม่เห็นอะไรเลย
ฉันก็ยังไม่เห็นเหมือนกันแต่ฉันเห็นว่าออกมาแล้ว มาแล้วนะครับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ เดินมาพร้อมกับคุณเอมนะครับ
นำโดยคุณอุ๊งอิ๊งนะครับคุณผู้ชม
นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมา ทางด้านคุณหญิงพจมานนะครับ ออกมานะครับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ใส่ สูทชุดเทานะครับ ติด เข็มนะครับที่บริเวณหน้าอกนะครับ นี่ นะฮะนี่คุณอุ๊งอิ๊งนะครับแพทองธารชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรี นะครับพร้อมกับทางด้านคุณหญิงพจมานนะครับคุณอุ๊งอิ๊งสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณอุ๊งอิ๊งนะครับพูดครับ นี่ครับคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะอ้าว มาให้กำลังใจ คุณอุ๊งอิ๊งกัน ก่อนให้กำลังใจ นะครับ คุณเอมนะฮะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าครับ นู่นครับเดี๋ยวไปตรงแท่นไมค์ดีกว่า เดี๋ยวไปตรงแท่นไมค์ครับนู่นครับเดี๋ยวไปประจำการตรงแท่นไมค์
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ออกมาแล้วนะคะก็ได้มีในส่วนของมวลชนนะคุณผู้ชมได้บอกว่ารักตระกูลชินวัตรนะ
ไปเลยนะครับพี่ไปเลยครับระวังนะครับ
ตรงนี้เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรระวัง กำลังงงว่า
เอียงหน่อยนะครับ
เออใช่ใช่ตรงไหนดี ทุกท่านนะคะ ตรงไหนตรงนี้นะโอเค พื้นมันล่างขอบคุณ
ค่ะคุณอิงคะ ไปเยี่ยมคุณพ่อแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะรอแป๊บหนึ่ง โอเคเนาะ พูดแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะก็ เออ ก็ได้เจอคุณพ่อนะคะแล้วก็ <coughs> ก็ตัดผมสั้นแล้วนะคะแล้วก็ เยี่ยมผ่านกระจกวันนี้นะคะไม่ได้ เอ่อไม่ได้เจอตัว <laughs> ไม่ได้สัมผัสเจอผ่านกระจกนะคะแล้วก็ <coughs> ค่ะก็ได้พูดคุยกันนะคะก็ส่งกำลังใจ ให้คุณพ่อนะคะแล้วก็ พ่อก็เล่าว่า มีผู้คุมเล่าให้ฟังนะคะว่ามี ประชาชนที่มาให้กำลังใจคุณพ่อนะคะ มาทานก๋วยเตี๋ยวแถวนี้ บอกว่าทานพร้อมท่านนะคะท่านก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะคะท่าน ก็มีได้รับข่าวสารมีผู้คุมเล่าให้ฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อมีความเครียดมีความวิตกกังวลหรือว่าเป็นห่วงอะไรไหมครับตอนนี้
ก็สุขภาพก็จะมีเรื่องความดันนะคะก็คงมีความเครียดบ้างก็ความดันขึ้นขึ้นลงลง นะคะแล้วก็ แต่คุณพ่อก็จิตใจเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งกว่าเราอีกนะคะแล้วก็จิตใจเข้มแข็งแล้วก็ให้กำลังใจเรา
พ่อฝากมาบอก คนที่ให้กำลังใจหรือข้างนอกหรือคนในครอบครัวคนรู้จักยังไงหรือว่า
ค่ะ
ผ่านสื่อยังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเขาก็สุขภาพแข็งแรงดีนะคะอาจจะมีเรื่องความดันบ้างแล้วก็มีเรื่องของความเครียดแน่นอนนะคะจริงๆทุกคนที่เข้าไปอยู่ก็ น่าจะมีในเรื่องของความเครียดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ เขาก็พูดเรื่องขอบคุณกำลังใจมากกว่านะคะก็เป็นขอบคุณทุกคนที่ส่งผ่านกำลังใจให้เขาแล้วก็จริงๆ พวกเราเองเวลาไปที่ไหนตอนนี้ก็มีคนให้กำลังใจนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะก็ จริงที่ มันก็ที่ผ่านมาหลายๆปีอย่างคุณพ่อคุณแม่ได้เจอกัน ตอนนั้นไม่เจอกันมา17ปีค่ะ รอบนี้ก็มาเจอผ่านกระจกอะไรเงี้ยค่ะก็ชีวิตครอบครัวเราก็ มีหลายรสชาตินะคะก็ให้กำลังใจกันไปในทุกๆเรื่องในทุกๆหัวข้อ นะคะ
อย่างความ
ได้เจอกันจริง ๆ ประมาณสักกี่นาทีอะคะ
ก็
ได้อยู่กันนานไหม
ไม่นานไหมคะเมื่อกี้ก็ประมาณ30นะคะ
อย่างความสามารถของคุณทักษิณนะครับก็เห็นว่ามีกระแสข่าวมาว่ามีความเก่งภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยจะมีการช่วยงานของเรือนจำหรือว่าของราชทัณฑ์ยังไงบ้างไหม
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้เพิ่งผ่านการกักตัวมา5วันนะคะก็ยังไม่มีอะไรแต่ว่าคิดว่าก็เมื่อกี้ยังพูดอยู่ว่าจริง เห็นมี ผู้ต้องขังอื่นๆนะคะที่อายุน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็บอก ว่าจริงๆพ่อก็ มีประสบการณ์เยอะก็อายุ76แล้วนะคะก็คง มีประสบการณ์ที่สามารถแชร์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องภาษาอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่อง มุมมองต่างๆจริงๆคุณพ่อเขาก็ อาจจะชอบเป็นอาจารย์ชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เรื่องการบริหารโทษได้มีการยื่นเพื่อขอเพราะว่าท่านก็เป็นผู้ชราแล้วและมีโรคประจำตัว
ประมาณนั้น ค่ะ
ได้ยื่นหรือยังครับ
เดี๋ยวพวกกฎหมายทั้งหมดเดี๋ยวจะให้ทนายเป็นคนตอบแล้วกันนะคะก็จะได้ถูกต้องตาม ข้อระเบียบต่างๆค่ะก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้
เลื อกตั้งซ่อมเลือกตั้งซ่อมเชียงรายคุณพ่อได้ฝากอะไรไหมฮะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะก็บอกว่าดีใจด้วยนะคะจริงๆเราก็ได้คุยกับทางเชียงรายเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะมี
คุณพ่อเครียดหรือว่าร้องขออะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
จะมาเยี่ยมอีกเมื่อไหร่
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
จะมาบ่อยๆไหม
ก็ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ในฐานะลูกสาวเราแบบเข้มแข็งมากขนาดไหน
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็คุณเอมนะครับคุณ
เดี๋ยวท่านทนายจะพูดต่อ
อิงนะครับ เดินทางกลับแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอทางด้านทนายความนะครับที่จะให้สัมภาษณ์ต่อไป เดี๋ยวทนายต่อเดี๋ยวมีทนายความนะครับที่จะออกให้สัมภาษณ์นะฮะ ก็อย่างที่คุณนุ้งอิงบอกนะครับว่าคุณพ่อเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าคนข้างนอกอีกคือเข้มแข็งกว่าคนในครอบครัวอีกนะครับ
บอกได้
พี่ทนายนะครับ ก็บอกว่าได้การพูดคุยผ่านตำรวจเท่านั้นนะครับ
ทนายต่อ
ครับ
ทนายต่อทนายต่อ
ไม่ต้องมีอะไรเยอะนะฮะสั้นๆนะ
ครับพี่ทนายครับ
วิญญัตินะคะ
พี่บาทถามไหม
เป็นทนายความ
พี่บาท
พี่ได้เรื่องการบริหารโทษนะครับพี่ ว่าท่านก็สูงอายุแล้วด้วยแล้วก็มีโรคประจำตัวได้มีการยื่นกับทางราชทัณฑ์หรือยัง
ยังไม่ได้ทำอะไรครับเนื่องจากว่า วันนี้เป็นวันแรกที่ทาง เรือนจำนะครับโดยท่านผู้บัญชาการเรือนจำได้ อนุญาตให้ทางทนายความและก็ญาติเนี่ย เข้าเยี่ยมหลังจากที่มีการกักโรค5วันนะครับก็วันนี้เป็นวันแรกก็คือท่านได้ถูกคุมขังมาแล้ว7วันวันนี้เป็นวันที่7ดังนั้นการดำเนินการอะไรต่างๆที่ เป็นพิเศษอะไรไม่มีแน่นอนนะครับก็ท่านก็เป็น ผู้ต้องขังที่ปกติเหมือนทุกๆคนนะครับไม่มีสิทธิพิเศษอะไรแล้วก็ท่านก็อยู่ในแดนที่เป็นผู้สูงอายุนะครับในแดนพยาบาลด้วยนะครับก็ เพราะท่านมีโรคประจำตัวอย่างที่ทราบนะครับ
ตอนนี้สุขภาพท่านเป็นยังไงหรือความเครียดหรืออาการเท่าที่เห็นเป็นยังไง
มีความดันมีความเครียดอะไรอย่างเงี้ย
คือเรื่องความดันความเครียดเคยมีครับมีนะครับท่านก็พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ความดันลดลง นะครับก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงนะครับก็ อย่างที่บอกครับท่านมีโรคประจำตัวคนอื่นจะไม่เชื่อก็เรื่องของท่านนะครับแต่ความจริงคือท่านมีโรคประจำตัวนะครับส่วนความดันความเครียดก็เป็นเรื่องของโรคของผู้สูงอายุนะครับแล้วก็โรคประจำตัวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะพยายามควบคุมไม่ให้มีอาการกำเริบขึ้นมานะครับ
ค่ะตอนนี้มีกี่โรคคะที่เป็นโรคประจำตัวแล้วเราต้องเฝ้าระวัง
ผมคงไม่พูดถึงเรื่องโรคอีกนะครับเรื่องโรคท่านมีแน่นอนเพราะเรื่องนี้เราพูดไปบ่อยแล้วครับตั้งแต่ก่อนมีการไต่สวนบังคับโทษแล้วนะครับคำถามอื่นมีไหมครับ
มีโรคใหม่ ค่ะ
จะมีการยื่นบริหารโทษ
นอกเรือนจำอะค่ะ
อ๋อ การขอคุมขังนอกเรือนจำเนี่ยคงยังไม่ถึงเวลานะครับแล้วก็คิดว่าก็เป็นเรื่องของทางกรมราชทัณฑ์ที่จะเป็นผู้พิจารณานะครับทางเราเนี่ยเรายังไม่ทำอะไรอยู่แล้วแน่นอนเนื่องจากว่าการคุมขังต้องมีระยะเวลาที่เกิดขึ้นตามมาตรฐานขั้นต่ำก่อนหมายถึงต้องมีระยะเวลาที่เกิดขึ้นตามหลักเกณฑ์ตามระเบียบถึงจะมีการพิจารณาได้นะครับ
พี่วิจัยครับขออนุญาตนิดนึงในส่วนของเรื่องความปลอดภัยที่คุณทักษิณจะเข้าไปอยู่ใช้ชีวิตร่วมกับ นักโทษผู้ต้องขังท่านอื่นๆ มีการร้องขออะไรเพิ่มเติมไหมฮะ ในเรื่องของความปลอดภัย
นะครับอย่างนี้ครับความปลอดภัยของท่านเนี่ยเป็นเรื่อง หลักอยู่แล้วนะครับโดยที่ผู้ต้องขังไม่ต้องร้องขอเป็นเรื่องที่เรือนจำเองโดยท่านผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยนะครับท่านต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของท่านเนื่องจากว่าเป็นอดีตนายกและท่านก็ เป็นเหมือนนักการเมืองด้วยธรรมดาครับบ้านเราเนี่ย สังคมไทยมีความเห็นแตกความเห็นต่าง ความปลอดภัยในการที่จะป้องกันสวัสดิภาพและก็ชีวิตของท่านเนี่ยมีแน่นอนแต่การคุมขังของท่านไม่ ได้มีห้องพิเศษหรือห้องแยกแยะอะไรที่จะ กันไว้สำหรับท่านเพียงผู้เดียวนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เป็นไปตามระเบียบทุกอย่างที่ผมไปดูเห็นด้วยตาเนี่ยนะครับก็ การเยี่ยมก็ไปเยี่ยมตามระเบียบ ในอดีต ที่ผมเคยมาเยี่ยมผู้ต้องขังเนี่ยมีห้องไหนห้องพนักงานสอบสวนห้องทนายห้องญาติก็เป็นไปตามนั้นก็คุยผ่านกระจกเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรพิเศษมากกว่านั้นนะครับ
มีกระแสข่าวในเรื่องของการเตรียมปรับสถานที่พื้นที่หรือการสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆเพื่อรองรับคุณทักษิณอันนี้มีความจริงไหมฮะ
อันนี้ต้องถามทางเรือนจำเองครับผมไม่ได้เข้าไปข้างใน ไม่ได้เข้าไปถึงเรือนนอนโรงนอนผมตอบอะไรไม่ได้และผมก็ไม่เคยเห็นด้วย
ท่านคะ
แต่ผมยืนยันได้ว่า ในชีวิตที่ผมเป็นทนายความผมเคยเยี่ยมแบบไหนก็เยี่ยมแบบนั้นเลยนะครับ
ท่านคะด้านในที่ท่านได้เข้าไปพบค่ะคุณทักษิณเนี่ยอยู่ร่วมกับผู้ต้องขังสูงวัยหลายท่านไหมคะ
ผมไม่ทราบครับแต่ทราบว่ามีหลายคนนะครับก็อยู่ในกลุ่มของโซนผู้สูงวัยนะครับ มีคำถามอื่นไหมครับ
แล้วมีรายงานว่ามีอดีตนายตำรวจ2คนนะคะได้รับหน้าที่เป็นบัดดี้คอยดูแลท่านอันนี้ยังไงบ้างคะท่าน
รายงานจากไหนผมไม่ทราบเหมือนกันฮะอันนี้นี่ผมไม่ทราบความจริงว่าเป็นอะไรนะครับ
ท่านทักษิณได้เล่าให้ฟังไหมคะว่ามีบัดดี้คอยดูแล
คืออย่างนี้ครับการคุยกันเราคุยจะเรื่องงานคุยจะเรื่อง ถามสารทุกข์สุขดิบของท่านนะครับแล้วก็ วันนี้ผมก็แจ้งให้ท่านทราบว่ามีพี่น้อง คนเสื้อแดงได้มาให้กำลังใจท่านที่หน้าเรือนจำท่านก็บอกโอ้ขอบคุณมากมาทุกวันเลยเหรอท่านก็ถามนะครับผมก็บอกว่าก็พี่น้องเสื้อแดงพยายามจะมาให้กำลังใจทุกวันโดยเฉพาะวันเสาร์ก็จะมีจัดกิจกรรมอะไรนะทานข้าวกับท่านประมาณนี้ถ้าผมเรียกชื่อผิดก็ขอโทษนะครับก็ผมก็เรียนท่านทราบท่านก็ดีใจท่านก็ฝากขอบคุณมานะครับ
พี่
ก็ประมาณนี้
วินใหญ่คะในเรื่องของตอนนี้ถ้าคุณทักษิณต้องอยู่ในการถูกจองจำ1 ปีนะคะเรื่องทรัพย์สินคุณทักษิณจะเป็นยังไงบ้างไหมคะหรือว่ามันมีกระแสเรื่องการยึดทรัพย์สินจากทางกัมพูชาหรืออะไรอย่างนี้
ผมไม่ก้าวล่วงนะครับแต่เรื่องคนที่ไปปล่อยข่าวเรื่องยึดทรัพย์สินกัมพูชาเนี่ยเดี๋ยวผมจะฟ้องแน่นอนนะครับเป็นเรื่องเท็จนะครับผมบอกไว้ก่อนใจเย็นๆนะฮะใจเย็นไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่ฟ้องนะครับ
แต่นั่นแปลว่าในรูป
เดี๋ยว มันเป็นเรื่องเท็จแน่นอนและเรื่องนั้นท่านไม่ได้กังวลอะไรส่วนเรื่องทรัพย์สินก็เป็นเรื่องของครอบครัวท่านครับผมไม่ก้าวล่วงนะครับ
แต่ว่ามีคนจัดการดูแลกันอยู่ถูกไหมคะ
ผมไม่ก้าวล่วงครับครับผม
ท่านคะคุณทักษิณเนี่ยถ้าเกิดว่ารับโทษจาก6 เดือนนะคะจะได้เข้าเกณฑ์พักโทษได้มีการคุยเรื่องนี้กับทางราชทัณฑ์บ้างไหม
เรื่องเกณฑ์ต่างๆนะครับผมขอตอบอย่างนี้เลยนะครับ หลายท่านจะได้ไม่ต้องถามอีกในอนาคตขออนุญาตจริงๆเรื่องเกณฑ์เนี่ยทนายความทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ ทนายความต้องถือตามวันเวลาที่คุมขังและก็เกณฑ์ของเรือนจำเป็นผู้พิจารณา ดังนั้นเราจะไปขอก็ขอไม่ได้ถ้าเกณฑ์ไม่ถึงดังนั้นเรือนจำจะเป็นผู้พิจารณาเองเมื่อกี้ที่ผู้สื่อข่าวถามผมเนี่ยผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่อย่างไรนะครับก็ต้องดูกันไป วันนี้เพียงวันที่7เองครับใจเย็นๆนะครับ
ต้องรอ6 เดือนก่อน
ก็ให้ต้องเรามาให้กำลังใจท่านครับ
ตามกรอบแล้ว
ตามเกณฑ์แล้วมันต้องกี่เดือนนะคะ
ผมไม่ขอตอบครับ
พี่วินอยากจะมาเยี่ยมคุณทักษิณทุกวันไหมคะหรือว่าต้องแบบมีขั้นตอนอย่างไรหรือยังไงบ้างคะ
ถ้าผมไม่ติดภารกิจผมจะมาเยี่ยมท่านทุกวัน นะครับผมมาเยี่ยมท่านทุกวันแล้วก็
ท่านครับขออนุญาตสอบถามไปเรื่องของความปลอดภัยอีกสักนิดหนึ่งทางทนายแล้วก็ครอบครัวของคุณทักษิณได้มีการ ขอหรือขอความร่วมมือทางอธิบดี ในเรื่องของการดูแลคุณทักษิณขณะที่ถูกต้องขังอยู่ในเรือนจำไหมฮะ
เอาให้ชัดเจนเลยนะครับให้ชัดเจนเลยนะครับครอบครัวท่านไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษ
มีอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ขอใช้สิทธิ์ในการมาเยี่ยมท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับครอบครัวไม่ได้ขออะไรและท่านก็ไม่ได้ขอเรียกร้องอะไร เกินกว่าผู้ต้องขังอื่นทั่วไปที่จะได้สิทธิ์นะครับอันนี้ขอย้ำนะครับ ข่าวที่ออกไปข่าวต่างๆที่พูดกันสารพัดสารเพนี่นะครับ ล้วนแต่เป็นเรื่องของมโนทั้งสิ้น นะครับผมไม่อยากว่าคนเหล่านั้นแต่ละเมื่อท่านใช้ปากพูดก็ต้องพูดไปเถอะครับแต่ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขออย่างเดียวครับว่า เราขอให้ท่านมีสุขภาพดีออกมานะครับและท่านก็ได้รับโทษตามที่ท่านยอมรับนะครับพวกเราก็พร้อม ที่จะยอมรับไปร่วมกันนะครับท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีมีคุณูปการมากมายเราขอให้ทุกท่านเนี่ยคิดถึงสิ่งที่ท่านทำมาไม่ต้องทุกท่านก็ไม่ต้องคิดตามผมก็ได้แต่ผมพูดตามเรื่องปกติว่า ท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็ต้องอยู่แบบ ที่ ต้องมีความปลอดภัยเท่านั้นเองเมื่อกี้ที่นักข่าวพยายามเน้นถามผมเรื่องความปลอดภัยไม่มีอะไรพิเศษมากกว่านั้นแต่การดูแลให้ท่านมีความปลอดภัยเป็นเรื่องที่ต้องดูแลนะครับ
ท่านเป็นห่วงสถานการณ์บ้านเมืองอะไรในปัจจุบัน
นั่นแปลว่าการดูแล
โอ้เรื่องนี้ผมขอโทษจริงๆ ทุกลมหายใจท่านเนี่ยนะครับเรื่องบ้านเมืองท่านเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับท่านเป็นอย่างนั้น นะครับผมเชื่อว่าถึงนี้ท่านอยู่ข้างในเนี่ยท่านก็ยังถามเรื่องบ้านเมืองอยู่ที่ท่านได้คุยกับครอบครัวท่านนะครับ แต่คุยอะไรบ้างผมตอบไม่ได้ผมไม่ได้ฟังนะครับ
เรื่องการสมัครเป็นวิทยากรหรือเป็นอาจารย์พิเศษอันนี้ขั้นตอนไปถึงไหนหรือยังคะ
เมื่อกี้ท่านนายกตอบไปแล้วนะครับก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไร
แต่ถ้ามีคือทนายต้องเป็นคนดำเนินเรื่องให้หรือเปล่า
ครับ ก็คิดว่าทุกท่านไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณมากที่มาติดตามนะครับขอบคุณนะครับครับผม
ผู้ชมก็คือการให้สัมภาษณ์นะครับโดยทางด้าน
ครับสวัสดีครับ
พี่
ฝาก
ครอบครัว
บัญญัติเมื่อ
ขอบคุณ
ชินวัตรนะ
กี้
ท่านทักษิณนะครับที่
ครับ แล้วก็ทางด้านทนายความของ
ถ้าไม่มีท่านสนามบินสุวรรณภูมิไม่เกิดหรอก
ครับครับครับผมว่าคนไทยรู้
พี่บัญญัติเมื่อกี้คือได้พบกันทั้งสามคนเลยไหมคะ
ผมครับผมกันผมก็อยู่ด้วยผมก็อยู่ด้วย
หมายถึงว่าทั้งสาม
เดี๋ยวมีกระจกกั้นมีกระจกกั้น
ผมมองยังไง ครับไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมาก
ทุกคนครับโอเคฮะตรงนี้
ไม่เก็บไว้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
หมายถึงว่าเขาไม่ได้เยี่ยมกันทีละคนใช่ไหมคะเยี่ยมกันทีละ
เคลียร์แล้วนะครับขอบพระคุณนะครับ จบนะฮะ จบนะครับทนายความเดินทางออกไปแล้วนะครับ